รื่องคดีคุณติ๊กขับรถเมาคุณติ๊กชีโร่ขับรถเมาและทางฝ่ายผู้เสียชีวิตเขาเรียก สินไหมทดแทน24 ล้านใช่ไหมครับคือ มันต้องดูสถานะ ของบุคคลนะครับต้องดูฐานะของ คุณติ๊ก นะครับติ๊ก ว่า มันร่ำรวยขนาดไหน เงินมันไป ซื้อชีวิตคนไม่ได้หรอกครับ ศพละ12 ล้าน ผมก็ไม่เอา นะครับ เปรียบเทียบ2คดีให้ท่านเห็นนะครับ คดีที่1ในดาบ เรื่องคดี กระทิงแดงบอสกระทิงแดง นั่น ไปชนในดาบเสียชีวิตขณะ ปฏิบัติหน้าที่ ให้ค่าสินไหมทดแทนไปเท่าไหร่ไม่รู้3 ล้านบาทมั้งครับ นั่นผู้เสียหายรวยเป็นแสนผู้ต้องหารวยเป็นแสนล้านนะ รวยเป็นแสนล้านนะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ย100 ล้านก็ให้เขาไปเถอะครับเพราะเราฐานะดีอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิด ถึงจะเกิด คำว่าอุบัติเหตุคือไม่ตั้งใจให้เกิดนะครับ และจะมาจากความเมา หรือจะมาจากความประมาท แต่ถ้าเราฐานะดี ไปชนเขาตุยไป100 ล้านพันล้านให้เขาไปเถอะครับ แต่ถ้าเรามันฐานะไม่ดี นะครับ ก็เอาสภาพตามข้อเท็จจริงนะครับ อย่าเอาความถูกความผิดมาเพราะอุบัติเหตุไม่มีใครตั้งใจให้เกิด มีเสี่ยเบ้นเมาแบบคุณติ๊กชิโร่ ไปชน รองผู้กำกับกองปราบกับภรรยาเสียชีวิต เขารู้ว่าเขาทำความผิด ใหญ่หลวง เขามีฐานะเขาให้ไป46 ล้าน ชดเชย ให้เงินไป46 ล้าน46 ล้านบาท แล้วก็ไปบวชอุทิศส่วนกุศลให้คนตายสำนึกผิดเลิกเหล้าตลอดชีวิต แล้วก็ดูแลครอบครัวลูกเมีย ไอ้ลูกๆของ ผู้เสียชีวิตทั้งสองคน กลายเป็นความผูกพันมันมีเวรในอดีตชาติผูกพันกันเลยมาเกิดเหตุตรงนี้ ของคุณติ๊กก็เหมือนกันนะครับคุณติ๊กต้องอย่าไปตั้งแง่ว่าเขาเรียกสูง ไม่มีใครอยากเอาเงินไปซื้อชีวิตลูกเขากลับคืนมาได้ละครับ12 ล้าน24 ล้านมันทำให้ลูกเขา ฟื้นขึ้นมาไม่ได้แต่คุณต้อง เต็มใจต้องช่วยเขาให้มากที่สุดเท่าที่คุณช่วยได้ นะครับ กว่าเขารักษามากว่าเขาจะสิ้นบุญไปศพที่สองเนี่ย คุณมีเท่าไหร่ก็ให้เขาไปเถอะครับอย่าไปต่อรองกันนะครับ สำนึกผิดนะครับเขาก็มองว่าคุณติ๊กนี่เป็นนักร้องดัง น่าจะมีเงินเป็นร้อยล้าน นะครับ เท่าไหร่ก็ไปคุยกันนะครับต้องไปคุยกัน นะครับ มันเป็นกรรมเก่าที่ตามมานะครับ กรรมเก่าที่ตามมา เท่าไหร่ก็ได้นะครับ คนเราถ้าถูกใจ ถ้าเขาเห็นใจกันเราต้องแสดงความเห็นใจเขานะครับมาเนี่ยนะฮะ คุณบาสสมรักใช่ไหมครับบาสสมรักนี่ก็ ผมมองว่าเขาสู้คดีผิดนะครับ สู้คดีผิด มันต้องรับสารภาพผิดและไปเจรจานะครับผมตั้งแต่เกิดเหตุเรื่องไอ้คุณบาสสมรักนี่ตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ย นะครับโดยส่วนตัวผมไม่รู้จักคุณบาสสมรักคำสิงห์นะครับ แต่ชื่นชมลูกสาวเขา น้องเบสเนี่ยเป็นเด็กดีมาก นะครับทำมาหากินกตัญญูช่วยเหลือพ่อพ่อก็ สนุกสนานไปเรื่อยนะครับ สนุกสนานไปเรื่อยนะครับ และ ผมบอกตั้งแต่วันนั้นแล้วไง ทางแก้เรื่องของคุณบาสสมรักคำสิงห์เนี่ยต้องไปบอกกับ พ่อแม่ผู้หญิงเขา ต้องไปสู่ขอเขา เป็นภรรยา ด้วยความจริงใจเหตุมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ หรือไม่งั้นก็ต้องไป ให้ค่าสินไหมทดแทนนะครับค่าเสียหายเขาเพราะเขาเสียหายผู้หญิงเขา เสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ ศาลท่านก็จะเอามาเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาคุณสมรัก โดนโทษจำคุก ผมคิดว่าศาลท่านจะเมตตา รอลงอาญาได้นะครับ แต่ถ้าไม่ทำอย่างนั้น ติดคุกแน่ นะครับ สู้ต่อ มันไม่ได้ครับ คือ ศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาเนี่ย เขามองว่าไปกระทำต่อเด็กไงคือพยายามข่มขืนนะครับมีร่องรอยนะครับแม้เด็กจะครั้งแรกเด็กจะมีอาการ เหมือนจะสมยอมนะครับ แต่ผลมันออกมาคือพยายามข่มขืนนะครับและเขาผู้หญิงเขาไม่ได้ไปเรียกร้องค่าเสียต้องแก้ให้ดีนะครับ ต้องเขียนอุทธรณ์ให้ดีนะครับ มันไม่ได้หรอกครับนั่นจะเป็น ฮีโร่โอลิมปิกนั่นคือความดี ในอดีตนะครับทางประเทศไทยก็ตอบแทนให้รับราชการเป็นนายทหารไปแล้วอะไรไปแล้วนะครับมันต้อง ถ้าผมเป็นคนเจรจาเขาจะโนบาสไปสู่ขอเข้าไป นะ และเป็นตัวกลางนะครับพ่อแม่ผู้หญิงเขาจะเรียกค่าสินสอดทองมั่นเท่าไหร่ถ้าเขาไม่อยากได้หรอก นะครับคนแก่ขี้เมาอย่างนี้ นะฮะ ก็ ชดใช้ค่าเสียหายจนเขาพอใจ นะครับรูปคดีก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งคำให้การก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ถ้าไปตั้งแง่ผมไม่ได้นั่นเด็กแม่นยอมเองอะไรอย่างนี้ก็ <laughs> เป็นเรื่องอย่างนี้แหละครับไปถึงชั้นศาลผมไม่รู้ใครเป็นทนายให้คุณสมรักนะครับ มันไม่ได้แหละครับโอ้โหจะไปเรียกอะไรแล้วสมมุติว่าถ้าเกิดผู้หญิงเขาเรียกค่าสินสอด10 ล้านก็ถ้าเรียก10 ล้านเนี่ยไอ้สมรักไอ้บาสมันจะไปเอาเงินที่ไหนอะ ทุกวันนี้ก็ขอลูกอยู่อะลูกสาวน่ะ ลูกสาวเขาไม่ได้ไปก่อเหตุนะต้องไปเคลียร์หนี้เคลียร์สินให้พ่อ นะครับ ดูว่ามันพอสมควรนะครับ ต้องคุยกันนะครับ ต้องคุยกันครับต้องคุยกันฮะ ต้องคุยกันนะครับโดยส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังทันนะครับนะคุณบาสไปเจรจากับเขานะครับ ไปเจรจากับเขานะครับ พาลูกไปด้วยนะครับไปเจรจา อยู่ระหว่างยื่นอุทธรณ์ไงยื่นอุทธรณ์เนี่ยศาลอุทธรณ์ก็เอาผลการเจรจาผลการไปสู่ขอเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วอะไรแล้วเนี่ยผมคิดว่าชั้นอุทธรณ์ก็อาจจะ รอลงอาญานะครับ ต้องเจรจากันครับมา ผมมองว่าทางฝ่ายหญิงเขาไม่ได้คิดจะเรียกเงินหรอกครับถ้าเขาคิดจะเรียกเงินนะตั้งแต่เป็นข่าวดังใหม่ๆเขาก็มาเรียกร้องแล้วครับ นะครับเขาคงมาเรียกร้องเป็นเงินแล้วว่า ล้าน2 ล้าน3 ล้านอะไรอย่างนี้นะครับอย่าไปตีตนก่อนไข้ไปเจรจากันก่อนนะครับมา